มันขอมาเกาะนี่หางปลาเลยเนาะนี่
หางปลาบ่
เออ
เอาเลย
หาบ่
เออ
เดี๋ยว
หาหา
เอาดึงดึงตึงตึง
ไข่ได้แล้วนะ ปลาถือบ่น่ะ
ดึงตึงตึงดึงตึงตึง โอ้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 
เอาเอา
โอ้เอา
เก้าใส่กันมั่งได้
เงือดไหล
เดี๋ยวมันมันเอาหักดีๆ
เจ็บกับบบปวด คือกันบ่ล่ะ
สาวสาวสาวก่อน
โอ้ยเงือดไหล
คือไหม คือบ่ดินบ่ดันกัน
จากแล้ว
คอยมาต่อ
ปะคอ
ถือบ่
บ่เป็นตาถือแต่ตา
มันบ่ถือเอาลูกไม้มา
ตาถม ถืออยู่
เออเออมันถือก็ลงได้กัน มันมันมัน
หมันแล้วล่ะพี่น้อง
ท่านไว้
คันแนวนี่
ท่านไว้แม่นอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ย้อนย้อนย้อนตัวนี้
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยบ่แม่นเขาป้องเดียวกันเลยจินะ หึ
แล้วแต่ว่าสายตรงข่อยยันเกี่ยวว่าสาย มันแน่นไง
เอาขันขอมา หาเอาขันขอมา
ขอคืนขึ้น
โอ้ยหนามก็ได้เนาะ
ข่อย
นี่มันดงหนาม
บางกันเด้
ดงหนามพี่น้อง เมื่อวานนี่เห็นปลาโด เลยมาซ้ำเบิ่งไม้ ไม่เห็นหรอกพี่น้องเห็นบ่อนอยู่ เอาลูกไม้มามึงกันนะดึงขาดละสายหนึ่ง คือจิแมนวะ เร็วๆป่ามันอยู่มิน แผลมันใหญ่แล้ว ถือว่าล่ะตาสม
กระดิ่นอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
กระดิ่นอยู่ได้ล่ะ ตอนนี้
โอ้ยมันบ่ถือฮอดป่า
ว้าว
บ่ถือนี่ลูกปืน โอ้ยเงือดไหลเด็ดพี่น้อง เอามาไหม เงือดไหลเงือดไหล ว่าจะเอาชั่วจักหน่อยเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ถากหัวปลาไปสี่วันเลย โอ้ย เงือดเจ้าของ เอามาพี่น้อง โอ้ยหัวหอดใส่อัน อายเพิ่นไปหอดหันเล่น บ่ได้เจตนาพี่น้อง เจตเอาคักๆนี่ละเจตนาก็ได้ มันเสียกบ่ขาดงาไม้ งาไม้หักละมั้งพี่น้อง มันจะเป็นงาไม้หักล่ะเบิ่งท่า โอ้ ตีงเคียงมันอะไรกันลาม ซ้ำก็ซ้ำหมองเก่าคักโพดแผลเก่าเลยพี่น้อง หนามไผ่ อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
มันก็สิหลุดลงน้ำซะ
<laughs> ไปเอาไอ้ ขั้นเกาะมาบ้านนี่ เออ เออโอ้ ตีนก็เตะน้ำในน้ำพุ่น พี่น้อง บ่บ่ ให้มันจักว่าหนึ่งก็ยังดีอยู่เพื่อมันได้ดึงอัน ช่วยข้างล่างขึ้นมานำ เห็นโตอยู่ก็เอาว่าท่านใดอยู่พี่น้อง โอ้ คนน่ะ ลูกปืน สวนกันอยู่ เออเออเออ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้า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  จ้าจ้าจ้า โอ้มีแต่น้ำพี่น้อง กล้องติด ของไปเบิด ลูกปืนก็อยู่ในถ้วยข้างล่างพี่น้อง เจ้าสะเลย โอ้ อ้าปากหน่อย จะให้กินถั่ว <laughs> แต่ล่ะถั่วเพิ่นกับนั่นโพด
เนี่ยลงไปเทิง
เป็นสายไฟบ่
เออ
แม่นบ่ล่ะ
มันก็มีอันนั้นปูอยู่เด้มันก็มีผ้า
มีผ้าห่ออยู่บ่เหยื่อห่อบ่
เออเสีย
ถึงจะเกาะซ้ำมันนะ
เศร้าเบิ่งเลย
เออ เกาะมาเกาะ
พุ่นได้ไฟบึ้มๆอยู่พุ่นได้ตอนยิง ลงไปเขาว่าปืนทะลุ
ทะลุมายังบ่ถึกป่า เฮ้ยหงุดหลายเดี๋ยวเดี๋ยว
จับลูกนี่ขึ้นมาก่อนขนาดอะไร
เดี๋ยว
ลูกซ้ายดำนี่
มันเกาะอยู่น้ำกันสันเด้เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
เกาะว่ามันเกาะอยู่น้ำกันสันเด้ พวกน่ะมันไปถืองาไม้เห็นบ่พุ่น
ผ้าไหม ปีกหักออกงานนี่โอ้ยมันเออเอาบ่ยากดอกขันแค่นี้
เออ พวกน่ะ ลงไปถืออยู่ล้อกันทำเด้อถืองาเดียวกัน โอ้มันก็บ่มันยิงอยู่พุ่นละหมองอยู่นี่นะ <laughs> ไปล่ะออกไป ไป ไปบ้านปื้มเลยบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ แก่สุดเกาะเลยพี่น้อง ยัน ตัดผมเล่าบ่เสือ <laughs> เอา ออกไปข้างนอกกันพี่น้อง มีแต่น้ำโพดข้างใน เอ้ย น้ำคักน้ำเนี่ย เมื่อวานนี่ก็แว่นหาย ตัวหนึ่งพี่น้อง หล่นกระเป๋า มาหากาบ่เห็น โอ้ย
เขาว่าว่าลูกปืน เสียดขาดเอานะคนนี้ ไปเนาะ
ไม่ไม่ตัวนั้นล่ะมันหัก เสียงดังกึดเลยเนาะ ก็คิดว่าแม่นเลยแล้ว
เป็นอะไร
อ่า
เอ๊ะไปดูข้อซองเบิ่งว่ามันตาละ ยิ่งตายลงเลย
<laughs> เป็นบูบเลยจี
มันนั่นแดดเขาก็งอนมัน
เออ มันก็มีหมองนั่งขยับได้สองปักมันได้ล่ะ
เออแต่มักหมองหัน
เออ มักมักหลังพิงบ่
เออ
<laughs> เอาพี่น้องมาแล้วละมื้อนี้
เอามื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันส่ำนี้ล่ะมื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่มารุ่นกันใหม่พี่น้องมื้อนี้มาส่ำนี้ คือสิลงเลยล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีครับ